เฮ้ยไปเลย เอ้า อืมอืม ไม่น่าละโดนลุมว่ะโอ้โห โดนดัก ไม่มันไม่ค่อยมีใครเป็นประตูอ่ะเอ้ยนั่นนะมาแล้วประตูมาแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยเอ้าในบอลมันวับวับวะ
กูบอกแล้ววาร์ป
นี่เป็นไงพอดีเป๊ะ เฮ้ยสวย
<laughs> บอลไปโคตรวาร์ปเลยอะเป็นเพราะอะไรวะ
เรียบร้อย ไม่กูเป็นแค่จังหวะเดียวเมื่อกี้
เมื่อกี้กูเห็นไอ้เนี่ยอยู่ดีก็ได้บอลแล้วก็ยิง
น่าจะ เราน่าจะมึงเป็นคนเดียวเพื่อน
เนี่ย
<laughs> กูไม่เป็น ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น น่าจะเป็นที่ เฉพาะคนละ มึงเจอบ่อยนะกูไม่เจอเลย
มัน มันไม่เกิดแต่กับกูวะ
<laughs> มึงเป็นนักสปอร์ตไอ้นะนักทดสอบเกมได้ไงวะเจอแต่บั๊ก
ทีมแก้บั๊กเหรอกูวะ
เออ
ไม่
อืม
ยังดียิงได้
ยิงดียิงคม มันชอบเอาประตูออกมานะมันไม่ค่อยเป็นกันนะประตูนะทำไมวะ
ไม่อยากไม่อยากเล่นกันไง